อะไรกันวะไหนล่ะเขาต้องตาย <laughs> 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 ไ้ดูรือเปล่าี่แต่น้ำพึ่งมปทำอะไรทั้งวัหรอทำตัวแปลกๆนี่สงสัยกับเอาเลยครับตรวจดูความเรียบร้อยด้วยไ,ไม่มีรอไม่เห็นมีอะไรนะพี่ค่ะแต่มองชั้นข้องกล้าน่าจะมีนะเขาอว่จะเข้าปีแล้วลนะ่ะ นั่งสบายใช่ข่าวว่าก่อนครับเดี๋ยวไปเก็บคนละสามร้อยยางคนนั้นเลื่อนอับก็อีออกเลยนูนทางหน้าโน้นไม่มีของท่านเจะเดอนสุดท้ายจะไปชื่ออะไรกันจะไชื่อสายน้ำพึ่งเบสเกอสายน้ำพึเบสเมาครอบคร้าทางตลาสีหน้ามาไม่จะไม่โศอะไรบอกเข้ามาเดี๋ยวนี้ ตอบมามองไปอยูาบนสาอะไรนันนมีบอกได้ไมบาันเหคนนี้ก็พูดไม่ได้ีจับหลุนนี่คือสุขพระเจ้าสานตราจับเพื่อาจะมีดาสุลสีย่างนั้นเลย คอไปหน่อยเป็นศิลปินคอต้องมีศิลปะนะครับชมบทบาทจากพลเอกศนรามครับลุงชาเขาขอโทษยอมรับผิดแต่หนอยอว่าเราวันพนี้ส30สคครบโรรเชียงหน้าปานจะเสร็จออกวัเป็นพระราชาภูศน,นะะิกศรีราชมาซึ่งเป็นพระบิดา